นี่ใบพร้อมจริงๆ แต่ทีนี้มันยังไม่มีตาปุ๊บปุ๊บหัวมันใบมันยังไม่เต็มยังไม่ตัน
ใช่ค่ะ
อืม ไม่ค่อย
อันนี้ใบพร้อมแล้ว
ไม่พร้อมแล้ว
ใบพร้อม เทสลัดแล้วก็เร่งแก่ เร่งแก่เสร็จก็สะสมอาหาร ลมโยกก็อาจจะได้ดอกเลย
หมอดเข่าแล้วตรงนี้ ใบยางสวยเลย
อืม
ฉีดเนี่ยไม่รู้เลยว่าฉีดไปเมื่อวานก็ไม่รู้
ฉีดไปแล้ว
อืม
น่าจะฉีดไปตั้งแต่วันก่อนแล้วแหละ
โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจแทนเลย
ชื่นใจเลยใบโอ้โห
เนาะ ตรงอย่างงี้เขาเรียนอ่ะ ทำตรงอย่างงี้
จ้ะ พอมาดูแลกันเขาน้อยก็เออ
อืมเนาะ
ใบดี
ตอนนั้นแบบปล่อยซึด
อย่าปล่อยมันละกันทุเรียน ทุเรียนอย่าปล่อย
มากเลยสวนเหลือเกินทำไม่ไหว
อืม
สวย
สวย